ใครอะ ใครอะ ไม่เห็นมีใครนี่หว่า
พี่แม่
คุณมิก คุณมิกทำไมเลือดเต็มตัวแบบนี้คะ
แกยังมาถามฉันอีกเหรอ
ที่ถามก็เพราะว่าเป็นห่วงค่ะ
เป็นห่วงแล้วแกมาถีบฉันทำไม
ก็แมวตกใจนี่คะนึกว่าผี คุณมิกไปเถอะค่ะไปเข้าบ้านนะคะเลือดเต็มตัวเลยค่ะอุ้ยไปทำอะไรมากันเนี่ย อุ้ยเข้าบ้านค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ คุณมิกอุ้ยมาค่ะ มาค่ะ โอ๊ย คุณมิกคะ เดินแบบนี้3 เดือนก็ไปถึงโซฟาค่ะ มาค่ะเร็วไปนั่ง
เฮ้ยหยุด ถ้าแกเข้ามาฉันต่อยจริงนะไอ้ตั้ม
แมวค่ะไม่ใช่ไอ้ตั้ม
แกไม่ต้องมาโกหกเลยแกคือไอ้ตั้ม
ไม่ใช่ เราไม่ได้โกหกคุณมิกสงสัยจะเมามากคุณมิกคะตั้งสติค่ะนี่แมวค่ะไม่ใช่ไอ้ตั้มนะคะ
แกไม่ใช่พี่แมวแกคือไอ้ตั้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ โชคดีนะคะที่ข้างบ้านแมวอ่ะเป็นค่ายมวยแมวและครูพักรักจำไว้บ้าง เต็มเต็ม แล้วเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
มีขอโทษครับพี่แมวที่ไม่ไปต่อยพี่แมวอ่ะ โอ้
มิกครับ แล้วคนชื่อตั้มที่มิกจะไปต่อยเขาเนี่ยเขาเป็นใครครับ
ก็นั่นน่ะสิครับใครอะครับไม่เห็นรู้จักเลยครับ
โอ้ยนี่ที่หัวแตกเพราะว่าคงไม่มีเรื่องคนชื่อตั้มเลยแหละ
ลองคิดดูดีๆอีกทีลูก ไปมีเรื่องคนชื่อตั้มที่ไหน
จำไม่ได้อะครับ
โอ้ยนี่ไปกินเหล้าหรือกินยาล้างสมองมาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเราเนี่ยกินเหล้าแล้วขาดสติเลย
สอนลูกแล้วรู้จักสอนตัวเองบ้างสิ
อุ้ย หัวเข้าตัวซะงั้น
ตกลงตั้มไหนวะเนี่ย
แมวเอ้ยคนบ้าอะไรจะไปทะเลาะกับหมาเล่า
ก็คุณแฮงค์นั่นแหละคะเวลาเมาทีไรทะเลาะกับหมาหน้าบ้านทุกที
อายจัง
มิกก็คนหนึ่งลูก ตัวอย่างดีๆทำไมไม่รู้จักจดจักจำไปจำตัวอย่างเร็วๆของพ่อเขาไว้ได้ยังไง แกไม่ต้องเถียงเลยนะ แทนที่จะทำตัวเป็นพ่อที่ดีให้ลูกเห็นแม้กินแต่เหล้ากินแต่เหล้าหมดเงินไปแค่ไหนแล้ว ใช้เงินมากๆพอเงินหมดขโมยเงินเมียเมียจับได้โดนกระทืบสมน้ำหน้า เหล้าเนี่ยนะมันเป็นจุดเริ่มต้นปัญหาของครอบครัวนะลูก อย่าไปเอาตัวอย่าง
โอ้ย
สอนมิกใหม่มาเจ็บที่กูปะเนี่ย
โอ้ย
ทุกคนคะ แมวคิดออกแล้วค่ะว่าคนชื่อตั้มเป็นใคร
เฮ้ยใครวะใครอะ
คนที่อยู่บ้านหัวมุมเฮยคะ
ไม่ใช่มั้ง นั่นเขาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วแต่งตัวเป็นสาวด้วยนะนิสัยก็ดีดี คงไม่มีเรื่องกับมิกหรอกนะ
ไม่แน่นะคะตอนที่คุณมิกเมาอ่ะคุณมิกอาจจะแต๋วแตกไปแย่งผู้ชายคนเดียวกับคนชื่อตั้มก็ได้ค่ะ
โอ้ อะไรมาพูดเนี่ย
มีบุญคุณอันใหญ่หลวง น้ำห่วงหัวอ้าว น้องมิก นี่น้องมิกเป็นอะไรครับทำไมหน้าตาน้องมิกเป็นอย่างนั้นนะครับ
เฮ้ยตกใจเลยนะ
ก็เมื่อคืนเนี่ยมิกไปเที่ยวแล้วก็มีเรื่องอ่ะก็เลยสภาพเป็นแบบนี้
อ้าวแต่เมื่อคืนออกจากร้านขอบคุณครับไปนี่น้องมิกยังไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ
มิกครับ เมื่อคืนมิกอยู่ที่ขอบคุณครับด้วยเหรอ
นั่นสิครับไปอยู่ตอนไหนอ่ะ
อ้าว แสดงว่าเมื่อคืน มิกไม่ได้มีเรื่องที่เที่ยว แต่มีเรื่องกับคนแถวนี้แสดงว่าคนชื่อตั้มต้องเป็นคนแถวนี้
คุณตั้มอ๋อคุณตั้มลูกค้าประจำนั่นเหรอครับ
ไอ้กนแกจับคนที่ตั้มด้วยเหรอ
ก็เขาเป็นลูกค้าประจำแล้วเมื่อคืนน้องมิกไปกวนประสาทเขาไงครับ
จริงเหรอครับมิก
ไม่รู้ครับมิกจำไม่ได้
ผมจำได้แม่นเลยครับ ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าแวะมาใหม่นะจ๊ะขอบคุณมากครับ
โอ้แม่กันได้กินข้าวกินปลาหรือยัง
ใครมาร้องเพลงหน้าร้านวะ
มีคนให้กอดยังพ้นทางก็เปรียวจังให้พี่ระวังแล้วให้ดีกว่าแต่นวลอ่านโนมันจะไปไหนนะ โอ้แม่กันได้กินข้าวกินปลาหรือยังยังไม่กินข้าวมะนาวมีคนให้กอดยังผมผ้าพ้นทางก็เปรียวจังให้พี่ระวังแล้วให้ดีกว่าอะไรเอชา ชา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 
ลุงบิ๊กเป็นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเมื่อกี้เพื่อนคุณมิกมาส่งครับบอกว่าคุณมิกไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนมาแล้วเมามากพี่โป่งจะพาเข้าร้านเนี่ยนะครับ
น้องมิกครับคือเมาขนาดนี้กลับบ้านไปนอนดีกว่าน้องมิกครับ
กลับบ้านไปนอนอะไรเพื่อกล บ้านไม่หนีไปไหนหรอกไม่ต้องรีบกลับมาเต้นกับมิกดีกว่าหนวดลงรับลงกลับไปไหนนะ มีคนในกอดยังแล้วทางก็เปลี่ยวจัง
ให้พี่ระวังแล้วให้ดีกว่า
เฮ้ย
หลับแล้วครับพี่ตะโกนพาคุณมิกกลับบ้านดีกว่าครับ
ไป น้องมิกไปกลับบ้าน
ตาตรอจนหัวหนุ่มครับลงอย่าไปไหนนะรับคนแต่กันได้ก็ไป
ตาย
พี่ตะโกนครับ จะลุกขึ้นมาอีกไหมครับเนี่ย
สภาพนี้ไม่น่าจะฟื้นแล้วหรอวะ โอ้ยน้องมิกไปกลับบ้านเดี๋ยวพี่ตะโกนไปส่งไปนอน
โอ้โหคนไม่กลับ
นี่แหมเสียงเพลงอยู่ในหัวใจจริงๆเลยปะเดี๋ยวพี่ตะโกนเดินไปส่งครับผม ไปไอ้ปองตอนร้านมาละเดี๋ยวไปส่งน้องมิกก่อน
ครับผม
ไปน้องมิกไป
กลับดี
คนไม่ต้องไปส่งมิกไม่กลับ
น้องมิกครับ
ไอ้น้อง เดินให้มันดีๆหน่อยดิ
พี่ผมขอโทษด้วยครับพอดีน้องมิกเขาเมานะพี่
พี่ครับให้เดินดีๆใช่ไหมพี่
เออ
จัดไปโถ โตโตโต
โอ้ย ไอ้นี่ไม่ขอโทษยังจะมากวนอีก
ขอโทษเหรอ
ครับ
ขอโทษครับ
โอ้ย
อยากมีเรื่องเหรอ
พี่ครับคือโบราณเขาว่าไว้นะครับอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมานะครับผมคือน้องครับขอโทษเขาดีๆนะครับจะได้กลับบ้าน
ขอโทษอีกที ก็ไม่บอกแต่แรกโธ่แท้ถึงต้อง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  โอเคไหม
โอ เคนะครับตรงนี้ไปกลับบ้านเร็วเดี๋ยวพี่ตะโกนไปส่ง
เฮ้ยพี่ตะโกนถ้าจะให้มิกลับบ้านพี่ตะโกนไม่ต้องไปส่งเลยมิกลับบ้านเองได้ถ้าพี่ตะโกนไปส่งนะมิจะฟ้องแม่ให้ได้พี่ตะโกนออก โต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 ถึงโตถึงโตโต
พี่ตะโกนไปส่ง
เดี๋ยวครับ พอดีผมจะกลับบ้านพอดีไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเดินไปส่งมันเองก็ได้ฮะ
งั้นขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
นี่มองอีกทีและถ้าเกิดมองสิครับผมและถ้าเกิดจะหาว่าใครผิดพี่นั่นแหละเป็นคนผิดรู้เปล่า
ไอ้นี่ก็จิ้มไอ้นี่ก็ใช่ใช่ไว้นั่นแหละแหมอีนี่ออกมาเป็นก้อนเชียว
พี่คัตเตอร์ครับอย่าไปว่าพี่สกลอย่างเดียวเลยครับมิกก็มีส่วนผิดนะครับที่มิกไปกวนประสาทเขาอ่ะไม่งั้นเขาคงไม่กระทืบมิกหรอก แต่อย่าให้มิกเจอนะครับจะเคลียร์รู้เรื่องเลย
ครับ
พี่เป๋ใจเย็นพี่ เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่โอ้ยพี่เป๋ พี่เป๋จับผมมาทำไมเนี่ยผมทำอะไรผิดนะครับ
แกจำคุณมิกได้ไหม
ทำไมจะจำไม่ได้ครับเมื่อคืนเนี่ยน้องคนนี้เมาแล้วเปรี้ยวมากเลยพี่
โอ้โห
แล้วแกจำได้ไหมที่สภาพเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไร
ทำไมจะจำไม่ได้ครับ เป็นไงเข็ดไหมล่ะพ่อหนุ่ม
โอ้โห
โชคดีมากๆเลยนะเนี่ยที่โดนแค่นี้เนี่ย
นี่แกยังจะปากดีเหรอ นี่เลยพวกเราตื้มครับเลย เดี๋ยวพี่เป๋ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่เป๋
เอาพวกเราก็รักกระทืบไอ้คนที่ชื่อตั้มอยู่นี่ครับผมพวกเรากระทืบต่อ
เดี๋ยว หยุดก่อนใจเย็น คือเมื่อคืนเนี่ยตั้มก็เดินตามมิกไปพอถึงหน้าหมู่บ้านเนี่ยมิกเขาก็เลยโวยวายใส่ตั้ม
หลังจากนั้นมันก็กระทืบน้องมิกต่อพวกเรากระทืบ
เดี๋ยว
ฉันบอกให้หยุด รู้ไหม พอมิกโวยวายแล้วเขาล้มลงไปในกอเฟื่องฟางแล้วตั้มเขาก็เลย
กระทืบคุณมิกใช่ไหมคะ
พวกเราจัดไปจัดไป
เดี๋ยว
หยุด
หยุดหยุด หยุดได้ยัง หยุดแล้วฟังคือตั้มเนี่ยเขาเข้าไปประคองมิกแล้วมิกเขาโวยวายแล้วผลักตั้มล้มลงพอตั้มเขาลุกขึ้นมาได้เขาก็เดินเข้าไปหามิก
ไปกระทืบน้องมิกต่อพวกเรากระทืบ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
หยุด
ก่อน
หยุดก่อน ไม่ใช่อย่างนั้น พอตั้มเนี่ยเขาลุกขึ้นมาได้เขาจะเดินไปหามิกเขาจะไปจับมือมิกมิกก็เลยสะบัดมือตั้มแล้วทีนี้ตัวมิกเองก็เลยเซล้มลงหัวก็เลยไปกระแทกกับเก้าอี้สวนสาธารณะ
หัวแตกเองพวกเรากระทืบต่อ รักว่าไงนะครับ
ตั้มเขาไม่ได้กระทืบมิกมิกเขาทำตัวเอง
แหมโชคดีจังๆที่กระดูกไม่หัก หมอเอ็กซเรย์มาไม่มีผลอะไรแค่บอบช้ำนิดหน่อย
ใช่
ผมว่าไม่นิดแล้วมั้งครับพี่
นี่ดีนะที่เราไปถามยามในหมู่บ้านนะไม่งั้นคุณตั้มเนี่ยโดนกระทืบตายไปแล้วเนี่ย
รักต้องขอโทษคุณตั้มแทนทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
เอาเป็นว่าค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะ พวกผมขอรับผิดชอบนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตั้มอยากจะเรียกค่าเสียหายหรือว่าค่าทำขวัญเนี่ยบอกได้เลยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พี่ตั้มครับ
ครับผม
มิกขอบคุณมากนะครับที่เมื่อคืนพี่ตั้มเดินไปส่งมิกที่บ้านนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคนเข้าใจพี่ตั้มผิด
ครับครับไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าจะมีคนผิดก็พี่สกลคนเดียวนี่แหละที่ผิด
บะชะแล้วบะสะแล้วบะสะแล้ว
ทำไม
แหมปากคอละลายเดี๋ยวมันหลังแหวนเลยดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
หัวกระบอกไหมเอาไหมโถ่เอ้ย
หลังแหวนใคร
น้องแมวเลยครับ โอ้โห ใส่ล้มอีกแล้วกูเนี่ย พี่ น้องแมวทำไมว่าฉันคนเดียวเลยวะ
ก็พี่เป็นคนเล่าเองว่าคุณตั้มไม่พอใจคุณมิกก็เลยเดินตามไปหาเรื่องคุณมิก
มิก คราวหน้าคราวหลังจะปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยเมาให้มันน้อยหน่อยสิลูกนี่มันเมาหนักไปเห็นไหมเนี่ยคนอื่นเขาเดือดร้อนหมดเลยอ่ะ
บอดาวบนบาก
คือ
สาพอชาตินี้อย่าหวัง
เนี่ยอันเนี้ยคือ
เป็นไฟคงนี้
โอ้โหเซมาก็เจ็บตัวได้นี่เล่าเลย โอ้โห
โอ้โหนี่คุณแทงถีบผมมาครับเนี่ย
ก่อนเนี่ยมีเรื่องคุยกับแกแกมัวแต่ขี้อะไรของแกเนี่ย
ผมกำลังอินครับคุณแฮงค์ผมตั้งใจว่าผมเนี่ยจะกลับไปประกวดรายการศึกวันดวลเพลงสักรอบนี่แต่ผมชนะกลับมานี่ผมได้รางวัลเป็นแสนเลยนะครับ
แสนสาหัสนะสิพี่ นี่คราวที่แล้วไปมาไม่เข็ดนะกลับมาโดนรถชนอ่ะ
ไม่ได้ก็จำแม่นบ้าบอ
เอางี้ถ้าแกห่วงร้องเพลงนะฉันไล่แกออกเลย
คุณแห้งว่ายังไงหรือ
ฉันจะไล่แกออกไง
คุณแห้งจะไล่ผมออก
ใช่
คุณแห้งไล่ผมออกไม่ได้หรอกครับ
ทำไม
เกิดคุณแห้งไล่ผมออก ผมจะนำความไปเท็จทูลกับคุณลิน ผมจะบอกว่าคุณแห้งหนีเที่ยวกี่ครั้ง
ฮะ โอ้โหอยู่ดีก็ตกใจขึ้นมาเนี่ย โอ้โหไอ้กล นี่แหวงกัดใช่ไหม
อะไร
แหวงกัดอย่างนี้นะเดี๋ยวส่งไปอยู่วัดเลย
โอ้โห
คุณแฮงค์บอกว่าพี่เป็นหมาครับ
นี่รู้แล้วจะย้ำทำไม อ่ะคุณแฮงค์ครับ คุณแฮงค์มีอะไรจะคุยกับผมครับผม
ก็นี่ไงฉันฝากโทรศัพท์เครื่องใหม่ไปให้คุณตั้มเครื่องเก่าเขาพังแล้วแกไปกระทืบของเขาพังไงจำได้หรือเปล่า
เอาโทรศัพท์พังก็ไปซ่อมดิครับไม่เห็นต้องซื้อใหม่เลยครับคุณแฮงค์
ปัดโถซ่อมได้ไงเครื่องเก่าเนี่ยโอ้โหหน้าจอแตกไปหน้าท้องเมียฉันเลย <laughs> ลายพอยไปหมด
สุดยอดสุดยอด
นี่เฮ้ยว่าแต่ว่าคืนนี้เมียฉันยังไม่กลับมาฉันกล่าวว่าฉันจะหนีเที่ยวไอ้หมอโจ๊กไปร้องเพลงที่คาราโอเกะอีฮะ นี่ถ้าคุณแม่โทรมาเนี่ยนะแกบอกว่าฉันเคลียร์งานอยู่ที่ขอบคุณครับโอเคป่ะ แน่งง
<coughs> คือจะใช้พวกผมทำแผนการลับๆแบบนี้มันใช้เฉยๆไม่ได้หรอกครับคุณแฮงค์ครับผม มันก็ ต้องมีอะไรกรุบกรุบกับกรุบกรุบกริบหน่อยนะครับผม
กุ๊บกับกุ๊บกิ๊บ
จ้า
หนมถุง
สองถุง
ใช่เปล่าเอาไปเลย4 ถุง
เฮ้ยไม่ใช่ตลกคุณแฮงค์เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ย
เรียกนกเขา
โอ้โห ไม่ใช่ครับผม
อะไรล่ะจะไปรู้ไหมเนี่ย
มานี่มานี่
มานี่ก็ยืนอยู่นี่แล้วไงก็มาแล้วยืนอยู่นี้ไง
นี่ไปซื้อความที่เป็นฝรั่งที่คลองถมมาป่ะครับเนี่ย
ทำไม
ฝรั่งปลอมคุณแฮงฝรั่งปลอม
ของแท้เนี่ย
แท้เหรอครับ
เออ
ถ้าเขาเป็นของแท้ทำไมไม่เข้าใจนะครับมานี่มานี่มานี่
อ๋อมันนี่
มานี่
มันนี่มี accent หน่อยสิโอ้โหแกก็มานี่มานี่แล้วฉันจะไปรู้ไหมเนี่ยมานี่
มานี่
ลองพูดสั้นๆมานี่
มาแล้ว
เออ ไม่ใช่ มานี่มีสำเนียงสิมีสำเนียงมานี่
มานี่
มานี่สั้นๆ
มานี่
สั้นอีกหน่อยสั้นสั้นนิดนึง มานี่
เปลี่ยนไปเรียนภาษาอื่นดีกว่า
โอเค
มานี่
รู้แล้วนี่ฉันเตรียมไว้ให้แกแล้ว
เวียนหัวภาษาเนี่ย
ระดับสกลนี่ จัดไปเลย
โอ้โห นี่ไม่ดึงลิ้นไก่มาด้วยนะ
อ่ะ300
ขอบคุณ
จัดไป
300 บุ๋ย
อะไรของแกเนี่ย
โอ้ยมันบ่แม่นเด้อ บ่แม่นได้เนี่ย300เนี่ย
ไม่พอเหรอ
โอ้ยตาย นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างออกไปปากซอยเบิดแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคโอเคอย่าลีลาเยอะแกเนี่ยเอามาเลย300คืนมา
เซ็ง เซ็งมาก
จัดไปม่วงม่วง500พอใจ
ดูปาก ดูปากสกลนะ เฮ้ย โอ้ยมาไหวดอก ไม่ไหว
เสียงเหมือนพวกขับรถตุ๊กๆเลยนะแกเนี่ยอ้าว
มันไม่ใช่
นี่ไงนี่อ่ะเพิ่มให้นี่ค่อยๆเพิ่มไง700
โอ้ถูกกับผักคะน้าอีกตายแล้ว นี่แข่งนึงไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ใช่
ตลาดไหนเนี่ยมันแพงขนาดนั้น
ตลาดไทยเนี่ยแข่งนึงไม่ได้นะครับคุณแฮง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะสุดท้ายเลยปิดบัญชี
800หมดกระเป๋ายังครับ
นี่ดู
โอ้โหนี่เพื่อนเยอะนะครับมีแต่นามบัตรเนี่ยในกระเป๋า
เอาไหมเนี่ย
โอ้ตายคุณแฮง800เอง
อ่ะ
มันไม่ใช่อ่ะไม่ดีกว่าเนาะ
ไม่พอเนี่ย
งานไม่ผ่าน
ไม่พอกูไปจ้างเลย
แหมคุณแฮงก็เขาเอาตั้งแต่300แล้วนะครับผม
โอเคนะ
จ้า
เหยียบให้มิดเลยนะ
แต่ถือว่าได้800นี่กำไร
เอ้ยโอเคนะถือว่ารู้กันวินวินทั้งคู่เอ้ยสวรรค์เปิดแล้วได้หนีเมียเที่ยวแล้วเว้ย อ้าวใครโทรมาวะเนี่ย อุ้ยแม่ฮัลโหลครับคุณแม่มีเรื่องอะไรครับ ฮะ เอ้า คุณแม่รู้ได้ไงครับผมจะหนีเที่ยวเนี่ยใครบอกคุณแม่
เขาเอง
ฮะ
ก็คุณนายเขาจ้างผมตั้ง1,000ให้ผมจับตาดูคุณแฮงว่าคุณแฮงจะหนีเที่ยวเมื่อไหร่ผมก็เลยจับตานี่ครับ1,800กำไรเนาะเนาะ ทำงานแต่มี
งานแกมีลูกน้องทรพี จริงเลยไอ้ลูกน้องทรพี ไอ้ตะก้อนโถ่ไอ้
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.